ท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาในบทอิติปิโสร้อยแปด ซึ่งเป็นบทที่โบราณอาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่าเป็นพระคาถาที่มีอนุภาพมากที่สุดกว่าพระคาถาทั้งปวงที่ถือได้ว่าเป็นคาถาธางชัยภาวนาเป็นการสวดสรรเสริญพระพุทธคุณเพื่อถวายพระพรแด่พระพุทธเจา้าเสมือนเป็นปฐมบทแห่งการบูชาคุณทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณหรือพระพุทธบารามี ได้ช่วยคุ้มครองรักษาป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆและเสริมเดชอำนาจบาร,รมีสติปัญญาให้แก่ตนเองเป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลายตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตนจึงใครขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดสาธยายมน์ ในบทอิติปิโสร้อยแปดต่อไปนี้ตามสมควรเก่กโอกาสและเวลาสื่อไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาโพธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ติปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆันะมาม n a m o t a t s a p a k a w a t o a r a h a t o s a m m a s a m p t a t s a นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสามมาสามปุทโเวชาจารณะสามปานโนสุขะโตโลกเวโทะโนตตรโรปุริสัทธรมาสาริสัทธาเทวมโนสานัง ธโทภควัติสสวาขาโตภควะตาธัมโมสันติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิ ตาพวเวนโยเหตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวเมจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังโฆยติธังจตาริปุริสายุคานิอัตถกุริสสปุคคลาเอสัพพคะวะโตสาวกสังโฆ ขีนายโยอัญชเลกะรณิโยอนุตตรามุกยาเขตังโลกาสติ Hahung සත් සමපනමitaසාthang්‍ර කlanggota korරසස නමranghananaติthaමවි จิตวาโมนินทตานเตจสาพวะตุเมชยมังคาลิมาระเิเรกมมพิโยจิตตสัมหารติงโครัมปนาระวกรรมกมรมาทะยาคามคานเตสุทานตเวทินาจิตวาโมนินทตานเต Casa pa wato mecya mang kala dina mata po wata nawang kejang kamasane wasotharu เินาชิตวาโมนินโทตันเตจัสสภวตุเมจะยมังคลานิโอเคตคคาคามเตหัสสุธารุนันตังทาวันติโยชนปัทังปุริมาละวันตังเอเตเิสางคาตาโนจิตวาโมนิน ธอตานเตชะสาภาวะตุเมชยามังคะานิการตวานนักาธมุทธราภิวัคาพเนยาเจนจายาทวนทวจนาจนากายมาเชสันเตนโสงมเวทินาจิตวามุเนนโทตั ชาสาพวตุเมชยมังคลานิสัจจังเวหายมาติสัจขวาทเกตุงวาทาเปรปิตมานาณติอันทพูตังปัญญาปเทปะเฉลโตเชตตวามุนิโทตันเตจัสาพวตุเมชยมังคลานินา ันโทปานันทพุชักขังเวผูทางมาเหตเถงโบนเตนะเทระพุจักเคนะทมาปยานโตเยโทปะเทสเวเทนาชิตตวามุเนโทตานเตจะสาภาวตุแมชยะมังคลานโทคาหะเทเทพุกเคนะสุธาตหะ ทางพระมังเวโซทจุติเมเทภกาพิธานังยานาคเแทนาเวเทนาชิตวามุเนโทตานเตจะสาภาวะโตแมชยมังคลานิเอตาเปกตชชยามังคลายวานิเอตาเปกรต

वापारमे स पापातो स भोजिमोतमा एतेन स च वाचेन होतुम มังคลังชัยญาตโอภัยิยาโมเลสักิยานังนันทิวัฒโนเอวังอาหังวิชย์ยโหมิชยานสุชยามังคะเลอปราชิตปันลังเกษเสปะทวิปโขคะเลอภิเสเกสะพพุทธานังอา ปาปะโตปะโมทัตาเตโซนังกาตังสุมังกาลังสซปะพาตังสุโหติตังสุขโนโซโมโหตโตจะสุเยถังปรามจาริสุปัฏาคินังกายกรรมบางวะจากรรมบงปัฏาคินังปัฏาคินังมโนกรรมบางปณิเ ทเตปัทากินาปัาากินานิกาตวานาลพันตาเทปัทากิเนคำขอขมาพระรัตนตรยัยเป็นบทที่ใช้สวดขอขมาโทษต่อพระรัตนตรยัยเพื่อไม่ให้เกิดโทษภยัยหรือบาปกรรมแก่ตน ซึ่งอาจจะเคยล่วงเกินท่านไว้ทั้งที่เจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตามก่อนอื่นให้ว่านโมสามจบแล้วจึงกล่าวคำขอขมาว่าดังนี้นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธสัพพังอะปราทังขมะธรเมพันเตอุกาสะทวารัตเเยนกะกตังสัพพังอะปราทังขมะธรเเมพันเตอุกาสะขมามิพันเตอุกาสะอุกาสะ หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพ,พลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรยัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระปัจเจกพะพุทธเจ้าทุกๆุกพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนั้นทั้งในชาติก่อนก็ดีในชาตินี้ก็ดีด้วยกายวาจาหรือด้วยใจก็ดีด้วยเจตนาหรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายได้โปรดงดเว้นซึ่งโทษนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าได้เข้าสู่พระนิพพานด้วยเทินยะทาวาริวหาปูลาปรลิปูเรนติสาคลัง เอวเมวอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุยหังทิปเมวะสมิจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนละโสยถามณิโชติละโสยถา पियन्तियो विवाचान्तु साफरुआ पूछ विनासातु मुझे अ प व à um, um.